สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับครูภาษาไทยหัวใจเกินร้อยจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนพญาไทค่ะ ซึ่งคุณครูทั้ง สาม ท่านนะคะ ประกอบไปด้วยคุณครูแอด ครูปลาแล้ววันนี้นะคะ คุณครูที่จะมารับผิดชอบทำหน้าที่ดำเนินการสอนในเนื้อหาต่อไปก็คือครูเอ๋ค่ะ เราจะมาทบทวนเนื้อหาเดิมก่อนนะคะ เดิมแล้วเราเรียนมาแล้วเรื่องของประโยคนะคะ ประโยคก็คือการนำคำต่างๆ มาเรียงกันให้ได้ใจความสมบูรณ์นะคะ ซึ่งส่วนประกอบของประโยคจะประกอบไปด้วย ใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไร อย่างไรนั่นเองนะคะ จึงจะทำให้ประโยคนั้นมีใจความสมบูรณ์ค่ะ ประโยคมีด้วยกันหกชนิดนะคะคือประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม ประโยคขอร้อง และประโยคคำสั่ง รวมทั้งประโยคแสดงความต้องการค่ะ ซึ่งเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ จำนวนทั้งสิ้น สาม ประโยคด้วยกันค่ะ วันนี้คุณครูมาทบทวนประโยคบอกเล่าให้ก่อนนะคะ ประโยคบอกเล่าก็คือประโยคที่บอกให้ทราบว่า ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะคะเป็นการแสดงให้ทราบข้อมูลต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ ประโยคปฏิเสธ ประโยคนี้จะเป็นประโยคคัดค้านหรือไม่ยอมรับนะคะ จะบอกให้ทราบว่าประธานเนี่ยจะไม่ได้เป็นผู้กระทำสิ่งนั้นนะคะ โดยในประโยคจะต้องมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ หาไม่นะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคคำถาม ประโยคนี้คือประโยคที่แสดงความสงสัยแล้วก็ต้องการคำตอบนะคะ ที่สำคัญเด็กๆควรจะมีคำลงท้ายประโยคเพื่อความสุภาพ เช่นคำว่าค่ะ หรือคำว่าครับนะคะ ในประโยคคำถามด้วย ซึ่งคำสำคัญของประโยคคำถามก็คือจะต้องมีคำว่าใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร เท่าไรนะคะ ซึ่งเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ในเรื่องของประโยคคำถามวันนี้นะคะ ก่อนเราจะเข้าเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาของเรานะคะ คุณครูมีปริศนาซ่อนคำมาให้ค่ะ เด็กๆช่วยดูหน่อยค่ะว่าในคำที่ซ่อนอยู่ เอ่อ มีอยู่ทั้งหมดกี่คำที่มันเป็นคำที่มีความหมายนะคะ เด็กๆหาเจอไหมคะ ช่วยครูเอ๋หาหน่อยค่ะ เจอแล้วใช่ไหมคะ ไหนลองดูสิคะคำแรกคือคำว่า ห้าม อุ้ยมีคนเจอแล้วค่ะ ใครเจออีกไหมคะ มีคำอะไรอีกบ้างคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคำนะคะ เอ้าได้ยินเสียงแว่วๆมาแล้วค่ะว่ามีคำอีกหนึ่งคำแล้วนะคะที่พบเห็นนะคะ คือคำว่าอย่า ยังไม่หมดค่ะขาดอีกหนึ่งคำค่ะ นั่นแน่พบอีกแล้วนะคะ คือคำว่าจง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสามคำนี้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในเนื้อหาต่อไปนี้นะคะ อ่ะเรามาดูค่ะในเรื่องของประโยคคำสั่งค่ะวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของประโยคคำสั่งประโยคคำสั่งคือประโยคที่สั่งให้ทำหรือห้ามไม่ให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะซึ่งจะละประธานของประโยคเอาไว้แต่จะใช้คำกริยาคือคำว่าห้าม คำว่าอย่าคำว่าจงเนี่ยขึ้นต้นประโยคแทนนะคะสามคำนี้นะคะเด็กๆจำเอาไว้เลยค่ะเมื่อเจอสามคำนี้ในประโยคนั้นๆแสดงว่าเป็นประโยคคำสั่งต้องการให้ทำหรือปฏิบัติตามนั่นเองนะคะ เราลองมาดูสิคะว่าเราจะใช้สามคำนี้มาแต่งเป็นประโยคคำสั่งได้อย่างไรบ้าง คำแรกค่ะคำว่าอย่า เด็กๆคงจะพบเคยเห็นแล้วนะคะว่าคำว่าอย่าเนี่ยอยู่ในประโยคอะไรบ้าง เช่นค่ะอย่าทิ้งขยะบริเวณนี้ นะคะต่อไปค่ะ คำว่าห้าม ห้ามส่งเสียงดังนั่นเองค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะพบเห็นป้ายห้ามเหล่านี้นะคะในบริเวณที่คนต้องการใช้สมาธิเช่นในห้องสมุดของเรานั่นเองนะคะต่อมาค่ะคำว่าจงค่ะ คำนี้เด็กๆจะพบเห็นในการลงมือทำข้อสอบนะคะจงวงกลม ล้อมรอบคำตอบที่ถูกต้องที่สุดค่ะ เรามาทบทวนอีกครั้งนะคะประโยคคำสั่งคือประโยคที่สั่งให้ทำหรือห้ามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งจะละประธานของประโยคไว้แต่จะใช้คำกริยาคือคำว่าอย่าห้ามจงขึ้นต้นประโยคแทนนะคะสามคำนี้ค่ะเมื่อพบเห็นสามคำนี้นะคะนั่นคือประโยคคำสั่งนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาถึงช่วงของการฝึกสมองประลองปัญญากันนะคะคุณครูได้ทำใบความรู้ไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะพร้อมทั้งมีใบงานสองแผ่นนะคะใบงานที่หนึ่งจะใช้กับชั่วโมงนี้นะคะใบงานที่สองใช้กับชั่วโมงต่อไปค่ะถ้าเด็กๆยังสงสัยในเนื้อหาการเรียนเรื่องของประโยคคำสั่งก็ให้ไปทบทวนจากคลิปการสอนนี้หรือทบทวนจากใบความรู้ที่คุณครูได้จัดทำไว้ให้แล้วนะคะก่อนจากกันค่ะเด็กๆอย่าลืมนะคะว่า ในสถานการณ์ตอนนี้มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิ สิบเก้า เด็กๆต้องปฏิบัติตัวอย่างน้อยเพื่อดูแลตนเองนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือสังคมอีกด้วย เราจะต้องสวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอ หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และที่สำคัญหลีกเลี่ยงค่ะ บริเวณแหล่งชุมชนนะคะ ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับคุณครูภาษาไทยหัวใจเกินร้อย วันนี้สวัสดีค่ะ